เหตุการณ์นี้เป็นความลับที่เกิดขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และมันก็เป็นความลับที่ไม่มีใครคาดคิดได้ว่าจะเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้พบโครงกระดูกของสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เคยรับถ้วยเป็นผู้เป็นเจ้าของท้องทะเลมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของเรา แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้ว่าจะเกิดขึ้น พวกเขาพบว่าโครงกระดูกนี้เป็นของอิกทิโอซอร์สายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่เคยพบมาก่อน และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเชื่อมโยงกับยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง โครงกระดูกที่พบได้นี้มีขนาดใกล้เคียงกับโลมาแต่มันได้รับการตั้งชื่อว่าไซโฟดราคอน โกลเดนคาเพนซิส หรือมังกรดาบแห่งดอร์เซต ซึ่งเป็นชื่อที่มีความหมายเฉพาะที่สามารถเชื่อมโยงกับสถานที่ที่มันได้พบได้ นักวิทยาศาสตร์ที่เผชิญกับการพบนี้ได้กล่าวว่าการพบโครงกระดูกสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเชื่อมโยงกับยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง และมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการศึกษาประวัติศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการพบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการพบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการพบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น แต่นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการพบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคนั้นอย่างดีขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์เลื้อยคลานในชั่ว